สบายดีพี่น้อง สบายดีหมดซุผู้ซุคน สบายดี คุณตาคุณยายพ่อตู้แม่ตู้เด้อ สบายดีเด้อ กำลังสิเข้าในเมืองพี่น้อง ทางเข้าในเมืองก็จะประมาณนี้ <laughs> ขี้ตม <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนี้ ฝนตกเมื่อวานนี้แรงแรงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้แม่ลิงอั่น พาลูกๆเข้าในเมือง <laughs> ตอนแรกนะแม่ลิงก็คิดอยู่ได้ทางมันสิเข้าได้อยู่บ่ มันสิไปได้อยู่บ่ เพราะว่ามันฝนตกแรงน่ะ ทางมันเปื้อนแน่นอนมาน่ะก็เปื้อนอีหลี ทั้งเปื้อนทั้งขุม ทางอั่นบ้านนอกเราก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คันยามนาแล้วก็เป็นเปื้อนเป็นหนอง คันยามแล้งผัดขี้ฝุ่น ไงกุ้มกุ้ม ไงกุ้มกุ้ม ขี้ตม พา พาเด็กน้อยมานำมื้อนี้ อันนี้ก็จะแม่นฮู้ นั่งอยู่ท่าเดียวนี่ตั้งแต่มาพู้ รถน่ะกระทักกระท้อนอยู่ ค่อยไป บุญ โอ้ย มานั่งโซะคักแท้เนาะ สำบายใจแท้ ใส่เข็มกลัดอีกได เธอก็ได้ <laughs> มีนมห้อยหัวมาอีก โอ้ย ว่าแต่ได้ขึ้นรถพี่น้องเอ้ย จื้นม่วน ย้านบ่ได้ขึ้นรถนะก็บ่แรง ไห้ว่าแต่เห็นติดรถแต่งโตนี่ไห้โลด นี่ไหนว่ายังฝนตกแต่ทำอิฐพี่น้องเอ้ย พอเดือนเก้าเดือนสิบแฮ่งก็เปื้อนทางนี่ เป็นหนองเป็นเลิงไป โอ้ย สงสารรถเด้ โอ้ย อีบุญเอ้ย ดีต้นรถบ่ลูก กระทักกระท้อนอยู่เนาะ จักสิเฮ็ดแนวใดได้ มันบ่มีทางหลีกพี่น้อง เส้นทางใดก็เป็นคือกันหมด เพราะว่าแม่ลิงน่ะบ่ได้อยู่ในในเมือง ถึงสิอยู่ในเมืองก็มีแต่เส้นหลักหั้นแหละ ทาง ทางอั่นลาดปูนก็ได้ เออ ค่อยไป อัน ที่เข้ามาในเมืองมื้อนี้บ่แม่นหยังใด สิเข้ามาซื้อปุ๋ยให้เฒ่าพ่อพี่น้อง ฝนตกหลายมื้ออยากหว่านข้าวยามใดก็บ่ได้หว่าน มันมีแต่น้ำกับน้ำ ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยตกโลด บ่าดำมือ ลางเทื่อก็คุมื้อ ก็เลยว่าสิเข้ามาซื้อปุ๋ยให้เพิ่นมื้อนี้ โอ้ย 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 นี่ยังว่าเปื้อนบ่แรงเด้อนี่ มาแต่เก่าน่ะเป็นหนองเป็นเลิง บุญม่วนอยู่บ่ อู้เด้นี่น่ะ ขี้อู้เด้นี่น่ะ พู้น ขี้อู้เด้บุญ ยกแยกยกแยก ทางอันนี้ก็ ใครแต่มีผู้อั่นมาถมในนี้นะพี่น้อง เพิ่นมีผู้หนึ่งดอกเพิ่นมาถมทางยามนี่นะ ยามแล้งก็ถมถ้ามันเป็นขุม มารีวิวทางพี่น้อง <laughs> รีวิวทางเข้าในเมือง เพิ่นสิมีเพิ่นผู้หนึ่งอั่น จักเลาชื่อหยังเลาสติบ่ค่อยดีดอก แต่ว่าเลาถมทางดีดีแถวนี้น่ะมันบ่เป็นขุมบ่อันนั้นก็ญ้อนเลา ลางเทื่อคันพ้อเลาคันออกมาทันเลาน่ะซื้อน้ำมาให้เลากิน เลารู้จักความแท้ๆพี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อว่าซั้นนบเอาคักแน่ แต่มื้อนี้สงสัยเลาบ่ได้ออกมา ซั้นเลาก็เมือแล้วมันสวยล่ะ บุญเอ้ย
เออ
มาหามสิกินหยังเข้าในเมืองน่ะลูก
มันอยากกินน้ำกิน
กินนมบ่
กินข้าว
กินข้าว
อยากอยากกินข้าว
แม่กินข้าว เด้แม่ถือข้าวมาอยู่เดี๋ยวไปซื้อแนวกินแล้วจั่งกินนำกันกับน้อง
เดี๋ยว
โดย อะโดยบุญโดย
พี่พูดอะไรอยากกินชื่อหรอถ้าอยากกินไก่ย่าง
อืม โอ้ อยากกินไก่ย่างมันมีบ่ลูก มันมีแต่ซี้นแห้งแห้งหั้นแหล้ว
นี่ เอาเลย
อืม เนาะ <laughs> โอ๊ย ยิ้ม <laughs> เขินเด้อมีบุญเว้านำแล้วเขิน
ไก่ทอดแบบไก่ทอดนะเห็น
เว้านำแล้วเขินยิ้มหันหน้าปั๊บโลด เนาะบุญเนาะ บุญสิกินหยังลูก
กินไก่ย่าง
ซื้อหยังว้าให้บุญกินว้า
อะไรคือไก่ย่าง
เออก็ซื้อไก่ย่าง เออ บุญน่ะ เออ เพิ่นก็ง่ายแหละพี่น้อง เพิ่นนั่ง เอานั่งไว้แล้วก็ใส่เข็มขัดไว้เพิ่นก็ครึ่งโตเองแหน่แหละ เพิ่นก็ง่ายแหน่ เวลาอั่นพาไปหั้นพานี่แม่ลิงก็เอาใส่เบาะไว้แล้วก็คาดเพิ่นไว้ เพราะว่าสิได้เอาเพิ่นน่ะไปนำ ถ้าปะไว้เพิ่นอยู่กับเฒ่าแม่ เฒ่าแม่ก็สิบ่ได้เฮ็ดเวียกบ้านเฮ็ดเวียกหยังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กของเฒ่าแม่ เบิ่งเป็ดเบิ่งหยังอีก
อืม
เด้สิฮอดในเมืองแล้วหลิง สิได้
รู้แล้ว
สิได้อั่น ฮอดทางยางแล้ว ทางหินแล้ว
นี่ก็ตังเหมือนเดิมนะ
เว้าแล้วแล้วก็เห็นเลาแล้วพี่น้องเด้นี่ เลามาอยู่ทางเทิงเทิงพี้แคมหนทางพี้ ถ้าแม่ลิงออกมาทันจั่งสิซื้อน้ำออกมาให้เพิ่น ดู๋ดู๋พี่น้องเอ้ย เพิ่นน่ะดู๋ดู๋ ซ่อมทางแปลงทาง ถ้าผู้ใดใจดีก็ขี่รถกายไปกายมาบางคนเขาก็เอาให้ บางคนก็บ่ได้ให้ ฮอดแล้วลูกฮอดแล้ว ลิงก็เล่นโทรศัพท์ เห็นเราแวบๆอยู่พี่น้องออกมาทันเสย โชคดีที่แม่ลิงอั่นซื้อน้ำอ้อยมา ลิงลิงก็เลยแบ่งขนมให้ว่าซั่นแม่คือบ่ขอถุงยางนำเขาเขาสิแบ่งขนมให้ลาวว่าซั่นได้นางก็ได้ เอากระจกลงดูลูกไหนเราเฮ็ดทางอยู่ฮะ
อือ
เด้เห็นเราแล้ว โอ้ดูได้เราน่ะ แล้วยิ้มแล้วจื้อพี่น้องเอ้ยแล้วจื้อแล้วยิ้มเป้ยน้ำแน่ เมื่อยบ่บ่เมื่อยบ่ <laughs> เข้าใจ <laughs> ดูเราดู มาทันเสยตอนแรกแม่ลิงว่าบ่ทันเพิ่น เพื่อเพื่อเข้าตลาดเพื่อซื้อปุ๋ยเพื่อ
แม่จะสูคุยบอก
มาซื้อน้ำมัน หึ
คุยบอก
ซื้อแล้วเด้แม่ซื้อแล้วเด้สิลืมได้จั่งใดมาซื้อปุ๋ยให้พ่อใหญ่ ถ้าลืมซื้อปุ๋ยให้พ่อใหญ่นะ โอ้ย มันไล่เกิดแล้วแหละ <laughs> แล้วสิป้อยหัว โอ้ยยอหินพี่น้องเอ้ยเพื่อสิแล้ว
เมื่อย
ตักหินยอหินขึ้นรถ เฮ้ย เมื่อยเนาะมีบุญว่าสิถ่ายตอนกินข้าวปุ้นก็บ่ได้ถ่ายซ้ำอุ้มลูก
ก็เมื่อย
โอ้ถ้าพ่ออยู่พู้กินข้าวแล้วแหละ กินข้าวปุ้นแล้วแล้วก็สิเมื่อแล้วพี่น้องบัดนี้ สิเมื่อบ้าน
เมื่อไหร่ยังค่ะพี่น้องจ้า
เอออันทางนี้ คือบ่แบ่งพ่อใหญ่กินนำแหน่ แบ่งแล้ว
แดงเลย
แบ่งแล้ว เอ้ยแบ่งแล้วบ่แบ่งมีบุญแล้วบ่ <laughs> แบ่งแล้วบ่แบ่งมีบุญแล้วบ่เอ้ยลิง จับน้องดีๆลูกน้องสิอั่นอ่าลง มานี่ก็ขอลาเด้อทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้น้องลิงกับน้องมีบุญหน่อยเด้อ ไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย